สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาค่ำคืนนี้นะคะมีใครเป็นเศรษฐีกันบ้างนะคะเศรษฐีเล็กเศรษฐีน้อยถึงโอกาสตอนนี้เราไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสนะคะแค่โอกาสในช่วงเวลานั้นให้คิดแบบนี้นะคะเรายังมาไม่ถึงเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะแรนดอมนี้นะคะในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะและคอมเมนต์นะคะแชร์อะไรต่างๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขรับความสุขจากแม่หมอไปในทุกช่วงเวลาเลยนะคะคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะมาหาทุกคนค่ะนะคะแรนดอมของเราก็คือนะคะเพราะโลกนี้เป็นของคุณนะคะชีวิตเดียวหนึ่งเดียวของคุณนะคะเราก็เลยให้ไพ่มานะคะตอบคำถามให้กับคุณว่าชีวิตของคุณมีชีวิตเดียวหนึ่งเดียวนะคะคุณต้องดำเนินการชีวิตไปอย่างไรให้ไพ่นี้นะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างถ้ารู้สึกว่า ฟังแล้วรู้สึกหายใจไม่ออกเงี้ยทุกคนอย่าทนฟังนะให้ทุกคนข้ามไปเลยหรือว่าไปดูอะไรที่มันรีแลกซ์นะคะโอเคค่ะขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ โอเคค่ะก่อนอื่นแม่หมอขอดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะมาส่งทุกคนเข้านอนแบบ ดึกนิดนึงนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขพรุ่งนี้วันทำงานนะคะขอให้ไปทำงานแบบชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันเราโชคดีที่แค่ไหนที่แบบว่ามีลมหายใจมีข้าวทานนะคะทุกคน โอเคค่ะดูทุกคนตอนนี้เลยขอให้น้องแปดตานะคะช่วยอุ้ย อุ้ย นี่คืออะไร The Death The Wheel of Fortune คุณดูนี่ดีคะความสวยงามนะคะชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนไป The Death เหมือนตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณนะคะสิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนผ่านนะคะทุกคนเราบอกแล้วไงนะคะสิ่งดีๆขึ้นอยู่ในตัวเรานี่แหละจงทำจิตใจให้ตัวเองมีความสุขแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาทุกคน โอ้โหไม่เข้ามาหาได้ไงอะคะคิงถือไม้เท้า การงานจะเด้งเข้ามาหาคุณรัวๆเลยนะคะบางคนนี่แบบว่า กำลังประสบความสำเร็จในด้านการเป็น เจ้าของธุรกิจด้วยตัวของตัวเองนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะทุกคนคิงที่แบบโอ้โหทำงานเก่งมากแล้วก็เป็นคนมุมานะไม่ยอมแพ้นะคะเป็นคนที่เก่งเป็นคนมองการไกลเขามองหาโอกาสได้เสมอคุณก็เป็นเช่นนั้นนี่คือหนึ่งเดียวในตัวคุณนะคะ ใช่ฉันเด็กถือนะคะ เด็กถือดาบหมายความว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความมุทะลุความดุ ความมุทะลุความนะคะ ดันทุรังสูงของคุณก็มีอยู่ แบบว่าบางทีก็ทำนิสัยเหมือนเด็กแบบว่าเอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดตัวเอง ยอมหักไม่ยอมงออะค่ะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ เป็นบางคนนะคะ แต่บางท่านก็ไม่เป็นนะคะ สี่ถ้วย บางสิ่งบางอย่างนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ มัน ความสุขก็มาเดี๋ยวนะคะ ไม่ว่าจะความสุขหรือความทุกข์นะคะ ทุกคนมันมาเดี๋ยวมันก็จากเราไปเองนะคะ คิดแบบนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้เป็นเหมือนมีวันพรุ่งนี้กับมีวันนี้แค่นั้นพอนะจ๊ะ ราชา นะคะ ใครว่าจะไม่ได้ดั่งใจล่ะ วันนี้คุณอาจจะไม่ถูกลอตเตอรี่ที่รางวัลที่หนึ่ง คุณจะอาจจะได้สิ่งอื่นมาทดแทนก็ได้ นี่คือราชาถือเหรียญ สิ่งดีๆ การที่เราได้โชคได้ลาภมาแบบฉาบฉวยอ่ะ มันจะอยู่กับเราไม่นาน แต่ถ้าโชคลาภเป็นความอุตสาหะอุมานะของเราเอง มันจะอยู่กับเราได้นานและเราคือราชาถือเหรียญนะคะ ทุกคน นี่คือคุณจะมีเงินเข้ามาแบบ คุณเงินสร้างงานงานสร้างเงินนะคะทุกคนเขาเรียกว่าคุณให้เงินทำงานแทนคุณน่ะ คุณเป็นคนแบบบริหารเก่งมากนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ The Herm อ๋อโทษที The Hierophant แน่นอนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง บางคนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้งานดีเงินดี ขอให้ธุรกิจปังๆในเร็ววันนี้ มันกำลังจะพุ่ง ถ้าคุณไปขอวันนี้ มันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ แต่บางทีอ่ะด้วย บุญภาวาสนาของคุณ มันอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พรุ่งนี้อาจจะมีเงินเข้าหาคุณหลักล้านหลักแสนก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ อันนี้เราก็แบบว่าให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ 50-50 นะคะ เพราะว่าแรนดอมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะคะ ฟังแบบมีความสุข แล้วความสุขจะมาหาคุณเองนะคะ แล้วเจ้าของ แม่หมอความสุขก็จะไปหาทุกคนเองนะคะ มอบความรักให้ทุกคนทุกช่วงเวลา ถ้ารู้สึกว่าท้อหรืออะไรเงี้ย มาฟังคลิปแม่หมอนะคะ มารับพลังงานออร่านะคะ คุณอยากฟังคลิปไหนคุณยิ่งคุณได้รับบ่อยๆอ่ะ ชีวิตคุณอ่ะจะ alert ขึ้นจริงไหมคะ เราเห็นหลายคนนะคะ Queen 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 of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ราชินีที่หาเงินเก่งมองทุกอย่างในด้านการเงิน มาคู่กันเลยนะจ๊ะ แต่เรายังไม่ให้คู่กันนะคะทุกคนนะคะ เพราะ The Hermit เอาไงดีทุกคน นะคะ นี่คือราชินีถือเหรียญนะคะ ราชินีที่มองทุกอย่างเป็นเงิน หาเงินได้คล่องตัวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณจะเก่งในด้านการหาเงิน เงินมาจากการทำงานนะคะ คุณอาจมีแบบธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วแบบว่าไปเจอคนที่ ถูกอกถูกใจนะคะ ต่างคนต่างรวยเขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ หากันจนเจอบางคนแบบว่าบางคนบางคู่ยังไม่ใช่คู่กันแต่ว่า อาจจะชอบกันแต่ว่าไม่ใช่คู่กันเนี้ยมันก็แต่ว่าราชินีและราชาถือเหรียญนะคะ หากันจนเจอแน่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณไม่ว่าคุณจะหรือว่านะคะ ตีนัยยะอีกนัยยะหนึ่งนะคะ คุณน่ะนะคะ The Hierophant คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไหว้นะคะ ขอพรนู่นขอพรนี่ถ้าผู้ชายก็ขอให้ตัวเองเป็นเศรษฐีมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงนะคะ แล้วก็การงานก็เจริญ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ตัวเองแบบมองหากิจการดีๆ ที่เหมาะสมกับตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะเมื่อคุณรักตัวเองคุณจะไม่ดื่มยาพิษแน่นอน ตอนนี้คุณฮิวใจตัวเอง คุณมีสมาธิมากยิ่งขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะตามมาเงินทองคู่รัก คู่รักที่เหมาะสมกัน คู่รักที่จะนำพากันไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คู่รักที่ฉลาดเฉลียวนะคะ คนที่มีคู่ <laughs> ทุกคน คนที่มีคู่แล้ว ทุกคนขอโทษเสียงเนอเลยอ่ะทุกคนเราไม่ได้เป็นคนนั่นนะคะ ขอโทษค่ะนะคะโอ้โห The Emperor ขอ The Emperor ทุกคน Emperor นะคะก็คือความมั่งคั่งความยั่งยืนจนถึงรากของคุณอ่ะคุณมีความรู้ที่แตกฉาน นี่คือ The Emperor คือความยิ่งใหญ่นะคะ คือก่อร่างสร้างตัวนะคะด้วยตัวเอง คุณนั่นแหละเป็นคนที่เก่งที่สุดนะคะ คุณก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวคุณเองเป็นถึง The Emperor นะคะ ความมั่นคงรากฐานในชีวิต The Hangman การรอนะคะ รออะไรคะ เดี๋ยวเราขอเปิดให้หมดหน่อยนะคะ The Hangman ก็คือการรอ Judgment รอให้ดวงตาที่3คุณเปิดไงคะ บางคนดวงตาที่3เปิดแล้วเราบอกเลยนะว่า เราพูดเสมอถ้าใครไปดูคลิปเราเราจะบอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ย บางคนจะได้รับโอกาสดี เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ timing ของแต่ละคนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ ดวงดาวมันเคลื่อนย้ายด้วยดาวพุธอ่ะเป็นดาวการเงินแล้วมาเจอกับดาวศุกร์แล้วมาเจอกับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นแห่งความแสงสว่างความรุ่งโรจน์แล้วทีนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์เขาเป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ Judgment ดวงตาที่3ของคุณรอบางคนนะคะไพ่บอกว่าให้รอดวงตาที่3เปิดแล้วคุณจะได้ดั่งหวังนะคะแล้วไงต่อคะราชาราชินีถือดาบ นะคะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะรอให้คุณเก่งกว่านี้บางคนต้องรอฝึกจิตใจตัวเองฮีลใจตัวเองให้เก่งนะคะแล้วคุณจะได้เป็นราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญ The Emperor สิ่งที่คุณร้องขอคุณจะได้ดั่งหวังแน่นอนมาดูไพ่ด้านหลังค่ะ การ balance นะคะการ balance รายรับรายจ่ายนะคะแล้วก็ The Sun ไพ่ด้านหลังแล้วก็ความขัดแย้งการเงินทั้งนั้นเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนวันนี้เราตั้งขาตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทุกคนนะคะเราก็เลยระวังขาตั้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเอามาต่อกันค่ะนะคะอุปสรรคมีไว้ให้เราอะไรคะมีไว้ให้เราแก้ไขเหมือนอุปสรรคที่วันนี้แม่หมอตั้งขาตั้งกล้องไม่ดีนะคะล้มแล้วล้มอีกอย่างเงี้ยแม่หมอก็ไม่ได้ซีเรียสแม่หมอก็ มันก็เดี๋ยวเราเป็นเพราะเราเอง แม่หมอก็ต้องโทษตัวเองเห็นไหมว่าเราไม่ตรวจสอบดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะทุกคนนะคะ ความดื่มด่ำ Two of Cups คุณจะมีความสุขอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อคุณผ่านตัวนั้นไปนะคะ Judgment คุณจะได้เจอความสุขความสมหวังในชีวิตที่คุณปรารถนาแน่นอนในไม่ช้านี้เพราะเราบอกแล้วว่าเราตั้งคำถามว่า โลกนี้เป็นของคุณคุณอยากทำอะไร <laughs> อะไรก็ได้นะคะทำไมวันนี้พูดติดๆขัดๆจังเลยอะนะคะพูดไม่ใช่ติดๆขัดๆพูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะพูดไม่ชัดอะนะคะต่อเลยจ้าที่รัก ทุกคน10เอ้ยโทษที9ถ้วยคุณจะมีความสุขความดื่มด่ำบางคนจะได้รับ เงินทองได้รับความดื่มด่ำนี่คือ10เหรียญนี่คือ9ถ้วยนี่คือคิงนี่คือควีนเหรียญจัดเมนดวงตาที่3ของคุณเปิดแล้วนะคะขนาดราชินีถือดาบยังมีตาอยู่ข้างหลังเลยค่ะคุณเป็นคนที่นะคะไม่กลัวใครมีตาด้านหลังตาด้านที่3เกิดขึ้นเลยนะคะทุกคนอุ้ย ทุกคน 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 เฮ้ย เราสับไพ่จริงๆนะ เราสาบานได้เลย เราสับไพ่จริงๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบางคนบอกว่าแม่หมอไม่ได้สับไพ่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เราสับไพ่จริงๆนะคะ ทุกคน เราสับไพ่จริงๆนะ นี่คือ นะคะ นี่คือ10เหรียญ แล้วก็9เหรียญออกมาย้ำเตือนว่า บางคนจะได้รับเยอะมาก บางคนก็จะได้ทั้ง2เด้งอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม มีความสุขได้ทั้งแฟน ได้ทั้งคนรัก ได้ทั้งธุรกิจดีๆ เจริญรุ่งเรือง มีความสุขเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ปีนี้จงน้อมรับสิ่งดีๆ เราบอกแล้วว่านะคะ ทุกปัญหาในร้ายมีดีในดีมีร้าย คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจในวันนี้ แต่อีกไม่นานนะคะ ชีวิตของคุณ คุณไปขอวันนี้คุณอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าไปไหว้พระ ให้อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะได้สิ่งนั้น โอ้โห ทุกคน มหัศจรรย์มาก ทุกคน เราสับนะ ทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่สับนะ อะ นะคะ บางคนนะคะยังยึดติดนะคะ บางคนนะคะ ไม่ใช่ยึดติดค่ะ บางคนนะคะ โดนปิดกั้นจากอะไรมานานแสนนานนะคะ ปิดหูปิดตาปิดทุกอย่าง โดนบล็อกชีวิต ชีวิตโดนบล็อกไม่ให้ การงานเหมือนจะดีแต่ไม่ดี การงานเหมือนจะดีแต่ไม่ดีใช่ไหมคะ โดนบล็อกชีวิต ชะตาชีวิตโดนบล็อก เขาเรียกว่าชะตาชีวิตโดนบล็อกค่ะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ จะหายไหมคะ Hermit คุณอยู่กับตัวเองเป็นแล้วนะคะ คุณ Hermit คุณรักษาใจตัวเองเป็น นับจากนี้นะคะ ขอตีความอีก แล้ว Hermit แล้วนะคะ ตัวนี้ล่ะคะนะคะ 8ดาบนี้ล่ะคะ เขาจะหายไหมคะ อุ้ย 6เหรียญ 6เหรียญ Hermit คือคุณหาทางออกไม่เจอใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนหาทางออกหมุนเงินไม่ทัน นี่บางคนอาจจะเจอปัญหาแบบว่าบล็อกหน้าบล็อกหลัง หาทางออกด้านการเงินไม่เจอ จะมีคนมา support คุณในด้านการเงินค่ะ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณด้านการเงิน บางคนเป็นกังวลในด้านการเงิน ไม่รู้จะหามาจากไหน แต่อยู่ดีๆ มันจะมีปิ๊งแวบมีคนมาช่วยเหลือคุณแน่นอนค่ะ สำหรับนะคะ 8ดาบนะคะ แล้วไงต่อคะ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยอะทุกคน จะเปิดต่อดีไหม อะ เปิดต่อเลย วิ คู่รัก บอกแล้วว่าคุณจะมีรักแท้ เพราะว่าราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญ คุณรอให้คุณมีความสุขมีเงินเต็มที่ก่อน คุณถึงจะเจอกันก็ได้บางคนนะคะ แต่งงานกันแล้วนะคะ ทีนี้แหละเป็นดวงของคุณแล้วนะคะ โลกนี้เป็นของคุณ คุณมีชีวิตเดียว หรือว่าชีวิตคู่ของคุณเป็นคู่ที่ รักที่ดีมีแต่ความร่ำรวยเข้ามาหากันซึ่งกันและกันค่ะทุกคนนับจากนี้โอ้ my god ยินดีด้วยยินดียินดียินดีนี่คือมหัศจรรย์ค่ำคืนนี้ บางคนจะได้รับเร็วๆนี้เซนส์เราบอกว่าบางคนหรือบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เราก็ไม่รู้นะหรือว่ารางวัลที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าทุกคนมันดีมากๆเลยน้องแปดตา Infinity Infinity เฉลิมฉลองน้องแปดตา8ก็คือ Infinity ใช่ไหมคะ8ก็คือถ้าเป็นคนจีนเขาจะชอบเลข8มากๆเลยนะคะ ความรักบางคนนะคะอาจจะได้ไป hang out เฉลิมฉลองอยู่ดีๆก็ปุบปับรับโชคไปเจอคุณเดินออกไปข้างนอกบางทีมาขอมีหนุ่มฝรั่งมาขอ LINE แอดคุณมาขอ WhatsApp มาขออะไรคุณก็ได้นะคะแล้วคุณก็จะเจอนะคะเจอคนรักก็ได้นะคะมันอาจจะแบบว่าอยู่ดีมันก็เกิดเรื่องฟลุกเรื่องบังเอิญมันมีเรื่องบังเอิญทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนบางคนจะได้เฉลิมฉลองงานแต่งงานหรือว่าได้ hang out กับเพื่อนๆไปเจอเพื่อนแล้วเจอคนใหม่ๆในที่ hang out ก็ได้นะคะทุกคนไปดื่มไป drink อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนจ๋านะคะไปดื่มไป drink นะคะไปดื่มไป drink ไม่ใช่คนเมานะคะทุกคนอย่าไปตีค่าว่าการไปดื่มไป drink อ่ะเป็นคนแบบเที่ยวเป็นคนเมาเป็นคนอะไรไม่ใช่เลยนะคะแต่ก่อนแม่หมอก็คิดแบบนั้นแหละค่ะแล้วแบบว่า เพื่อนแม่หมอก็พาแม่หมอไปเปิดโลกใช่ไหมเพราะว่าแม่หมอไม่เคยไปตอนกลางคืนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พาไปเปิดโลก เขาก็บอกว่าเออ เนี่ยเขาเรียกว่าแบบว่าอะไรนะคะการที่เราคบคนเยอะๆเราไม่ต้องดูสถานะของเขาว่าเออเขาเรียนน้อยกว่าเราหรือเราอะไรกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปเพราะว่าเขาก็พาเราไปในโซนฝรั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าเออเราไม่กินเหล้าไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องกินเหล้าเป็นก็ได้นะคะมันมีม็อกเทลก็เราก็เพิ่งรู้ว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนนะคะอย่ามองคนไปแบบ hang out เป็นคนที่แบบนั่นนะคะ การงาน สามไม้เท้าการงานก็เลิศก็ perfect สามไม้เท้าคืออะไรคะคุณมองหางานที่3โอกาสข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามีงานรองรับคุณนะคะบางคนจะได้ทำงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะคะบางคนมองหาธุรกิจใหม่งานมั่นคงหุยไพ่ดีเหลือเกินค่ำคืนนี้เป็นคืนมหัศจรรย์โลกนี้เป็นของคุณนี่คือคำตอบที่คุณอยากจะรู้นะคะแล้วไพ่ก็นะคะ The Lover The Lover นะคะ โอ้ไพ่ดีมากไพ่ดีมาก The Lover ทุกคน คุณจะได้แต่งงานเจอชัวร์คุณจะได้เจอคู่รักชัวร์ใครที่แบบว่าไม่มีแฟนไม่มองหาแฟนได้เจอรักแท้แน่นอนจ้ะนะคะ ได้เจอรักแท้แน่นอน เป้าหมายของคุณประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในเร็วๆนี้ในปี 67 ไม่เกิน ไม่เกินปีนี้ แต่ว่าในเร็วๆนี้แน่นอนบางคนเริ่มแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ timing เริ่มปรับเริ่มปรับเริ่มปรับอะค่ะ ขึ้นกับดวงของแต่ละคนนะทุกคนนะคะ ขึ้นกับดวงของแต่ละคนนะคะ ใครที่เจออุปสรรคหนักๆมา เยอะๆนะคะ เรารู้ว่าคนนั้นเป็นเพราะอะไร แต่เราไม่สามารถบอกในกลุ่มแบบนี้ได้นะคะทุกคน และเราก็ไม่ขอเปิดไพ่นะคะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เราไม่เปิดไพ่ให้นะคะ เพราะว่า เอาเป็นว่าเรารู้แล้วกันนะคะ แต่ว่าให้ทุกคนดูแรนดอมแบบมีความสุขนะคะ มาดูไพ่ร้ายดีกว่าค่ะ ไพ่ร้ายคือความดื้อรั้นของคุณเหมือนเด็กๆนิสัยเด็กๆแค่นั้นเองค่ะนะคะ แล้วก็ลดความดื้อรั้นของตัวเองนะคะ ยอมรับฟังเหตุผลของคนอื่น ช่วงนี้อาจจะวันนี้หรือคุณเข้ามาดูช่วงไหนคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจ บางสิ่งบางอย่างต้องฮีลใจตัวเองนะคะ ฮีลใจตัวเองเกิด ปรับภูมิตัวเองให้ดีๆ เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะนะคะ Hangman คืออะไรคะ คือการรอเพื่อที่จะแล้วทีนี้เราถามว่านะคะ อ่ะแล้วก็มีไพ่นะคะไพ่8ดาบไพ่8ดาบคือคุณโดนบล็อกชีวิตมานานแล้วล่ะค่ะบางคนโดนบล็อกชีวิตนับจากนี้เราบอกได้เลยว่าเมื่อไหร่คุณเข้ามาในห้วงแห่งนะคะมนตาในห้วงแห่งช่องความสุขทาโร่นี้ชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะเราจะเข้ามาปลดปล่อยทีละคนทีละคนเมื่อจิตคุณดีขึ้นสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนี่ไม่ใช่สายเวทสายอะไรทั้งนั้นนี่คือพลังงานบวกพลังงานออร่าพลังงานที่เราต้องการมอบให้กับทุกคนได้รับสิ่งดีๆนะคะให้ทุกคนไม่ทุกข์ให้ทุกคนไม่โศกไม่เศร้าไม่มีแบบ ขายของหรือมูเตลูอะไรทั้งนั้นค่ะให้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะคะแต่เราอยากมอบสิ่งดีนี่ไม่มีไพ่ลายก็คือแบบคุณโดนบล็อกชีวิตมานานแล้วนะคะจับนี้นะคะ ราชาการงานคือราชาถือไม้เท้าเป็นเจ้าของกิจการเลยนะคะ แล้วคุณกำลังมองหางานนะคะมองหางานกิจการที่3สินค้าที่3อาจจะเป็นสินค้าต่างประเทศคุณจะไปดีลงานกับต่างประเทศก็ได้นะคะแล้วก็ราชินีถือดาบ นะคะ ราชินีถือดาบคือคนที่แกร่ง คนที่สู้ชีวิต สู้จนชัยชนะนะคะ ให้ถึงเป้าหมายของคุณ เป้าหมายของคุณคือความมั่งคั่งร่ำรวย การได้แต่งงานมีชีวิตที่ดี ตามที่คุณร้องขอนะคะ จัด ที่คุณนะคะ ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แต่คุณก็เก่ง คุณฮีลใจตัวเอง แม่หมอ confirm ได้เลย คนที่เข้ามาดูกับแม่หมอนะ มาดูช่องแม่หมอนะ ทุกคนจะมีความสุขยิ้มกลับไปเลยนะคะ ใช่ไหมจ๊ะที่รักทุกคน เสียงสองก่อน <laughs> นะคะ ช่วงนี้ balance เงินนะคะ balance รายรับรายจ่ายได้ดี ไม่มีความขาดแคลนแน่นอนจ้านะคะ มีแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ ดื่มด่ำเตรียมดื่มด่ำกับชีวิตเลยจ้านะคะ ใครไม่อยากเจอรักแท้ก็ต้องได้เจอละจ้า เพราะมันขึ้นขนาดนี้ The Lover แล้วก็นะคะ Two of Cups แล้วก็การเฉลิมฉลองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เร็วที่สุดจ้านะคะ ถ้าใครช่วงนี้กำลังขัดสนเรื่องเงินใช่ไหมคะ คุณจะมีการได้รับการช่วยเหลือ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของ เพราะว่า Judgment ดวงตาที่3ของคุณเปิดออกแล้วนั่นเองนะคะ ดวงตาที่3ของคุณเปิดแล้ว และที่สำคัญ ชีวิตจะอะไร perfect ขนาดนี้ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี ออก The Lover Two of Cups แล้วก็ King Queen ด้านความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตนี้โลกนี้เป็นของคุณ คุณน้อมรับเลยนะคะ โลกนี้เป็นของคุณจริง นี่คือคำตอบที่ไพ่แปดตามาเฉลย คุณจะมีความสุขจนมีลูกมีหลานมีทุกอย่าง ความสุข แปด เอ้ย โทษทีค่ะ 10 เหรียญนะคะ 9 เหรียญ 9 ถ้วยคืออุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งมีสีสุขไปตลอดชีวิตของคุณก็คือ The Emperor คุณจะมีนะคะ วงศาคณาญาติ นี่คือธุรกิจของคุณ เง่าของคุณจะเป็นตระกูลแรกที่ร่ำรวย เพราะตัวคุณนี่แหละค่ะ เป็นคนแรกของตระกูลที่รวยที่สุดในนี้ และคุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตระกูลนะคะ ในชื่อเสียงคุณจะระบือไกลแน่นอนนะคะ ทุกคนเราบอกเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพราะมันขึ้น ไม่ได้จับวางนะคะ ทุกคนเห็นเราสับใช่ไหมนะคะ ราชินีถือเหรียญ Judgment ดวงตาที่3ออกแล้วนะคะ เพราะคุณไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณยิ้มให้กับตัวเอง คุณกอดตัวเองตามที่แม่หมอบอก คุณรักตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ ไม่มีไพ่ไหนร้ายเลย แล้ว The Hermit แล้วก็ The Hierophant บอกมาว่าเป้าหมายของคุณกำลังจะมาถึงนะจ๊ะ นะคะ เตรียมตัวรับความมั่งคั่งความร่ำรวยตลอดชีวิตนี้เลยจ้ะ Lover ก็มาเนี่ยค่ะ ถึงคุณไม่อยากมีแฟนคุณก็ต้องมีอะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ ไม่มีก็ได้ค่ะ รักตัวเองก็ได้ ราชาและราชินี 10 เหรียญ 9 เหรียญ นะคะ 9 ถ้วยนะคะ ความดื่มด่ำในชีวิต The Emperor นะคะ ความมั่นคง ไม่มีอะไรจะดีเท่าไพ่นี้อีกต่อไปแล้ว วันนี้นอนหลับฝันดีนะคะ รักทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนรับนี้ไปเกิดขึ้น ยินดีเนาะ ยินดีรับไพ่แรนดอมนี้ ฉันคือคนที่รวยที่สุดในตระกูลพูดอย่างนี้เลยนะคะ เงินจะเข้ามาหาฉันภายในวันนี้พรุ่งนี้บอกว่าฉันได้รับเงินแล้วแบบนี้นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนรับแรนดอมนี้ไปพลังมหาศาลมากๆนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทำงานแบบมีความสุขนะคะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่หมอจะมาแรนดอมตั้งแต่เช้าเลยค่ะนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ